เกษตรกรบนเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา เดินหน้าปลูกผักสลัดแบบออร์แกนิก ต่อยอดสร้างรายได้ เพิ่มจากการจำหน่ายผลผลิตสดๆ และแปรรูปเมนูสุขภาพ ส่งป้อนร้านอาหาร และรองรับนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ โดยยึดแนวทางเกษตรอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมีตลอดกระบวนการผลิต นายธีรพงษ์อิดมิ่ง ประธานแปลงใหญ่กลุ่มส่งเสริมอาชีพการปลูกผักตำบลเกาะยาวน้อย ได้ใช้กระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ให้สมาชิกได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ จากการลงมือปฏิบัติจริงตลอดฤดูกาลเพาะปลูก โดยจะใช้วิธีทำแปลงปลูกแบบแคร่ มีการปรับปรุงดินด้วยตนเอง ใช้สารชีวพันธุ์ในการดูแลรักษา ไม่ใช้สารเคมี ตั้งแต่การเตรียมดินเพาะ การเผาถ่านชาโค การเพาะเมล็ดด้วยเทคนิคการควบแน่น ไปจนถึงการดูแลรักษาแปลงผักอย่างต่อเนื่อง จนได้รับเครื่องหมายรับรองจากกรมวิชาการเกษตร นอกจากนี้ยังมีการนำผลผลิตไปแปรรูปเป็นเมนูสุขภาพหลากหลายอย่าง เพื่อเพิ่มมูลค่าและสอดรับกับความต้องการของตลาด โดยเฉพาะร้านอาหารเพื่อสุขภาพ และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนเกาะยาวน้อย ในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ นายธีรพงษ์เล่าว่า ก่อนหน้านั้นได้เปิดร้านอาหารขายเมนูเพื่อสุขภาพต่างๆอยู่แล้ว โดยซื้อผักสลัดที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดมาใช้ในร้าน และในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ต้องปิดร้านไปช่วงหนึ่ง จึงใช้เวลาดังกล่าวในการศึกษาเรื่องการปลูกผักแบบออร์แกนิก ประกอบกับมีเพื่อนๆชาวต่างชาติ ส่งเมล็ดพันธุ์ต่างๆมาให้ลอง และได้รับการสนับสนุนด้านวิชาการจากเกษตรอำเภอเกาะยาวอีกด้วย
ก็เริ่มจากตอนช่วงโควิดครับพอดีเห็นก็ตุนอาหารกันเยอะคนก็เออแค่ตุนไม่พอแน่เลย <laughs> ก็เลยเริ่มจากปลูกเล็กๆก็ปลูกผักอะไรเล็กๆหลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าชอบมันก็เลยต่อยอดมาเลยจนทุกวันนี้ครับร้านเปิดอยู่แล้วครับตรงแรกอะแล้วก็ทีหลังพอเราก็ขายของพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่เมื่อก่อนก็ซื้อเข้ามา
ครับ
แต่มันยุ่งยากแล้วก็หลายขั้นตอนที่เกาะยาวไม่มีด้วยครับก็เลยคิดว่าเออปลูกเองได้เลยดีกว่า
ครับ ครับ
ก็เริ่มจากนั่นก็เลยปลูกมาจนทุกวันนี้ครับ
ครับ
น้องไก่เนี่ยจะเป็นประธานแปลงใหญ่ผัก
ครับ
นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรแปลงใหญ่ของเกาะยาวน้อยนะคะจำนวน สามสิบ ราย แล้วก็โดยปกติคือที่แห่งนี้ก็จะไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมี ไม่มีการใช้สารเคมีอยู่แล้วนะคะ ก็เพื่อเป็นการยกระดับนะคะ ก็เลยมีการขอมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะคะ เพื่อในเรื่องของการตลาด แล้วก็ความเชื่อมั่นของคนที่มาซื้อสินค้าของประธานแปลงใหญ่เรานะคะ ก็ได้รับการรับรองมาตรฐานเรียบร้อยนะคะ มาตรฐานเกษตรอินทรีย์